ครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูพลในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเอง คณิตศาสตร์เป็นเรื่องง่ายนะครับ ถ้าเรา เปิดใจแล้วก็ยิ้มกับมันนะครับ มาวันนี้นะครับคุณครูจะสอนเรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ เรามาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ ก็คือจำนวนที่ นักเรียนสามารถนับได้นะครับ แต่จะไม่เกิน หนึ่งพัน นั่นเอง อ่าเรามาดูนะครับ การเขียนและการอ่านตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ การนับของเรามีการนับทีละสอง ทีละห้า ทีละสิบ และก็ทีละร้อยนะครับผม เรามาดูกันเห็นไหมเอ่ย นับทีละสอง นับทีละสองนะครับ นับทีละสี่ เห็นไหมเอ่ย นับทีละสองนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะไฮไลท์ให้ดู เห็นไหม นับทีละสอง คือการที่เราเนี่ยนับเข้าไปเลย สอง อันนี้ก็นับเป็น สี่ หก เห็นไหม เพิ่มทีละสอง แปด และก็สิบ เห็นไหมครับ เพิ่มทีละสองเลย สอง สี่ หก แปด สิบ อ่า ต่อมานะครับ เพิ่มขึ้นทีละห้า หมายความว่าเรานับเพิ่มไปครั้งละห้าเลยนะครับ แบบนี้นะครับจะเหมือนกับการที่คุณครูคุณครูนะครับ ให้นักเรียนท่องสูตรคูณนั่นเอง สองก็คือเหมือนกับว่านักเรียนนะครับ ท่องสูตรคูณแม่สองก็คืออะไร สอง หนึ่ง สอง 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 เป็นสี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ นั่นเองนะครับ ต่อมา เริ่มตั้งแต่การนับนะครับ การนับห้านั่นเองเรามาดูกันนะครับ ห้าก็คือนับเพิ่มไปครั้งละห้านะครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ประมาณนี้นะครับ นี่คือการแสดงจำนวนนับที่นับเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน ถ้านักเรียนเข้าใจง่ายๆ ก็คือการที่นักเรียนท่องสูตรคูณนั่นเอง เรามาดูนะครับการนับ เทคนิคในการนับจำนวนนับง่ายๆนะครับ นักเรียนเรามาดูกันอ่าเดี๋ยวรอให้ภาพขึ้นมาให้ครบก่อนนะครับ อันนี้นะครับนักเรียนเขาสมมุติให้หนึ่งแท่งนะครับ นักเรียนหนึ่งแท่ง อ่าจำนวนของมันเท่ากับสิบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีสองแท่ง มันก็คือยี่สิบอันนี้เพิ่มขึ้นทีละสิบนะครับ นักเรียนเห็นไหม สองแท่งคะแนนจำนวนยี่สิบพอสามแท่งล่ะสามแท่งก็เป็นสามสิบ สี่แท่งเป็นสี่ สิบอันนี้กี่แท่งเอ่ยนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเทคนิคนะครับ ถ้านักเรียนรู้แล้วว่าตรงเนี้ยอ๋อมันมีค่าเท่ากับสิบนะ เราก็ไปนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋อมีห้าอัน มีห้าอัน แสดงว่ามันต้องเป็นห้ามันอยู่ในหลักสิบมันก็คือห้า สิบนั่นเองเห็นไหมครับวิธีการนับง่ายๆเลยอ่ะเรามาดูข้อต่อไปอันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หก มีหกอันเขียนเลขหกไว้ก่อนเลยหก เสร็จแล้วหกอะไรนะ อ๋อมันอยู่ในหลักสิบมันก็คือหก สิบนั่นเองต่อมา หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด อ้าวอันนี้มีเจ็ดอัน เจ็ดอันก็อยู่ใส่เลขเจ็ดไปก่อนเลยครับใส่เลขเจ็ดปั๊บเสร็จแล้วทำยังไงต่อเจ็ดเจ็ดอ๋อเมื่อกี้เราดูแล้วมันอยู่ในหลักสิบ มันก็คือเจ็ดสิบนั่นเองต่อมา หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด แปดอันก็คือแปด สิบนั่นเองเห็นไหมครับนักเรียน เทคนิคเทคนิคนะครับในการนับจำนวนนับแบบง่ายๆเลยนะครับนักเรียนครับลองไปฝึกกันนะครับคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับไว้เจอกันเรื่องต่อไปนะจ๊ะเด็กๆ